สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Scene My Channel นะฮะ วันนี้เรามีโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วนะครับผม ซึ่งผมเชื่อว่าโปรเจกต์นี้นี่ไม่มีใครทำมาก่อนแน่นอน หรืออาจจะมีแต่เขาไม่ได้ถ่ายให้เราดูนะครับ ดูจากชื่อคลิปทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าผมกำลังจะทำอะไร <laughs> วันนี้เราจะมาทำโปรเจกต์ Msx เครื่อง R15 ครับผม ซึ่งตามที่ผมได้บอกไปเลยว่า มันไม่มีใครเคยทำมาก่อนแน่นอน หรืออาจจะมีแต่เขาไม่ได้ถ่ายให้เราดูนะครับ เครื่องเราก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเธอได้ดูปั๊บปั๊บปั๊บอันเน่เน่เน่ อันเน่เน่เน่ นี่คือเครื่อง R15 นะครับ หลายคนถามว่า ทำไมไม่เอาเครื่อง CB 150 ผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่า ผม ไม่มีงบครับเฮ้หยอกหยอกครับ ผมแค่ต้องการว่าอยากจะสร้างความแตกต่างนะฮะ อยากจะลองดูว่า มันใส่เครื่อง R15 มันจะแรงไหม ผมว่าเดิมๆมันก็แรงกว่าเครื่อง CBR นะครับ เครื่อง R15 เนี่ย และผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะเห็นนะครับว่า Msx ใส่เครื่อง R15 มันจะเป็นยังไง ใช่ไหม นี่ หาช่างทำยากมากนะครับ <laughs> ไม่มีใครว่างเลย ผมไปปรึกษาช่างมาแล้วนะครับว่า มันสามารถทำได้ไหม ช่างบอกว่า ทำได้ครับ แต่ว่ามันจะยากหน่อยเพราะว่า เครื่องชุดไฟนะครับมันเป็นของ Yamaha แต่ว่า Msx มันจะเป็นของ Honda นะครับ มันจะต่อกันยากหน่อย แต่ช่างบอกว่าจะลองดูนะจะลองทำให้นะนี่ครับชุดไฟเราได้มาแล้ว ผมก็งงๆครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรบ้าง นี่ก็หม้อน้ำนะครับ ข้างใน นี่ ทำเสร็จเราค่อยมาเก็บงานใหม่นะครับหม้อน้ำซื้ออะไรใหม่ เราทำให้ไอ้เจ้า Msx เนี่ย สตาร์ทติดก่อน ใส่เครื่อง R15 อะไร ขี่ได้ก่อนเราค่อยมาเก็บงานทีหลังนะครับ เก็บงานในที่นี้หมายถึงว่า เราอาจจะฟิตเครื่องใหม่นะครับถ้าเครื่องมันไม่ดียังไงนะครับ เราค่อยเบิกอะไรใหม่ หม้อน้ำ ถ้าเบิกได้ก็จะเบิกนะครับ แต่คลิปนี้จะเป็นแค่ EP 1 นะครับและจะมี EP ต่อไปหากมีคนติดตามและสนใจนะครับ จะมี EP ต่อไปแน่นอน เพราะที่ผมทำนี่ผมทำด้วยความสงสัยนะครับว่าเฮ้ย Msx เนี่ย มันจะสามารถตาม 300 ได้ไหม ไม่ใช่เห็นแต่เวฟแซง 300 คนรัก Msx อย่างผมมันทำใจไม่ได้ครับ มันยอมไม่ได้ แต่กว่าที่เราจะทำเสร็จนะครับ ผมว่าน่าจะใช้เวลานานประมาณเดือน 2 เดือนได้นะครับ แต่ผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆ ถ้ามีคนสนใจจริงๆ ถ้าคลิปนี้ถึง 10 ไลค์นะครับ 10 ไลค์เท่านั้น มี EP ต่อไปแน่นอน <laughs> ผมจะไล่ตั้งแต่ PCX PCX เดิม PCX ขอบ 17 ไล่ข้าง R15 Z300 แล้วก็ XMAX นะครับ ถ้าเป็นไปได้ ผมจะหา R3 มาวัดไมค์ให้ดูนะครับ ถ้าเป็นไปได้จริงๆ <laughs> ที่พูดมาผมแค่สงสัยเฉยๆครับว่ามันจะสามารถตามเขาทันไหม ผมไม่ได้อยากจะดราม่าอะไรนะครับ ผมแค่สงสัย เพราะว่าผมหาใน YouTube แล้ว มันไม่มีใครทำให้ผมดูเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันผิดกฎ YouTube หรือยังไงนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่าทำไมเขาไม่ ทำ VS ให้เราดู สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรก็ สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ อยากให้ผมทำอะไร อยากให้แข่งกับ คันไหน สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ ถ้ามันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอตัว เอาไฟเบอร์อะไรออกก่อนนะครับ เพื่อจะไปให้ช่างขึ้นเครื่องให้นะครับ
2,000 years later.
ตอนนี้เราก็ได้เอาไฟเบอร์อะไรออกหมดแล้วนะฮะ เหลือแค่เอารถไปฝากไว้กับช่างนะฮะ นี่ เอาออกทั้งคันเลย ยกเว้นบังโคลนหน้ากับ ตรงไฟเลี้ยวนะฮะ นี่ไง เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตเอารถไปฝากไว้ที่ร้านก่อนนะฮะ ตอนนี้เราก็เอารถไปฝากที่ร้านไว้แล้วนะฮะ เหลือแค่เอาเครื่องไปมันหนักครับ ถือยกไปไม่ไหว ก็เลยต้องใช้รถยนต์ ยกไปนะฮะ EP นี้น่าจะมีแค่เท่านี้นะครับ เอาไว้คนที่ติดตาม EP หน้าก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ เผื่อเป็นกำลังใจในการ ทำ EP ต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ถึง 10 ไลค์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ